ยินดีต้อนรับสู่ Crown Gear Channel ที่คุณไว้วางใจได้ในการรีวิวเชิงลึก การวิเคราะห์และข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องจักรทางทหารและวิศวกรรมขั้นสูงจากทั่วโลก ที่นี่เรานำเสนอรายละเอียดเกี่ยวกับเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่ล้ำสมัย และในวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ JF-17 Thunder Block III รุ่นปี 2025 ซึ่งเป็นผลงานความร่วมมือระหว่างปากีสถานและจีน JF-17 Thunder Block III คือก้าวกระโดดครั้งสำคัญจากรุ่นก่อนหน้านี้ ไม่ใช่แค่การอัปเกรดแต่เป็นการนิยามใหม่ของเครื่องบินขับไล่มัลติโรขนาดเบาในสนามรบยุคใหม่ รุ่นล่าสุดนี้อัดแน่นด้วยการพัฒนาในด้านอวิโอนิก เรดาร์ระบบอาวุธ และห้องนักบินทำให้เป็นที่จับตามองของกองทัพอากาศและนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงทั่วโลก หัวใจหลักของ JF-17 Block III คือระบบเรดาร์แบบ AESA Active Electronically Scan Array ที่ล้ำสมัยซึ่งมีระยะการตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้น มีความแม่นยำในการติดตามและต้านทานการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ดีมาก ทำให้นักบินมีความได้เปรียบอย่างมากในการรบแบบอากาศสู่อากาศ และรับรู้สถานการณ์ในสนามรบได้อย่างเต็มที่ อีกหนึ่งการพัฒนาใหญ่ในบล็อก III คือห้องนักบินแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมจอแสดงผลมัลติฟังก์ชันระบบแสดงผลบนหมวกนักบิน และแผงควบคุมอัจฉริยะซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของนักบิน และลดเวลาในการตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ภายในห้องนักบินได้รับการออกแบบอย่างลงตัวทำให้การใช้งานคล้ายคลึงกับเครื่องบินรบระดับสูงจากตะวันตกและรัสเซีย ในด้านสมรรถนะเครื่องยนต์แม้จะยังคงใช้เครื่องยนต์ RD-93 ที่ได้รับการพิสูจน์แล้วแต่โครงสร้างของบล็อก III ได้รับการปรับปรุงทางอากาศพลศาสตร์ ช่องอากาศเข้าและพื้นผิวควบคุมการบินถูกออกแบบใหม่ เพื่อให้การเคลื่อนไหวคล่องตัวขึ้น รองรับการเลี้ยวด้วยแรง G สูงได้ดี ซึ่งมีความสำคัญในการรบระยะประชิดและการหลบหลีก ระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire ยังช่วยให้ควบคุมได้แม่นยำและปลอดภัยมากขึ้น ในด้านอาวุธบล็อก III รองรับอาวุธขั้นสูงมากมายรวมถึงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกลรุ่น PL-15 ที่มีพิสัยยิงไกลกว่า 200 กิโลเมตร ซึ่งช่วยให้ JF-17 Block III มีขีดความสามารถในการโจมตีจากระยะไกลเทียบเท่ากับเครื่องบินขับไล่ราคาแพงจากตะวันตก นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งอาวุธปล่อยอากาศสู่พื้น เช่นระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ และอาวุธโจมตีระยะไกลทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ด้านระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์บล็อก III มีระบบที่ทันสมัยมากขึ้นรวมถึงตัวรับสัญญาณเตือนเรดาร์ ระบบเตือนภัยจากขีปนาวุธและตัวกวนสัญญาณซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตเมื่อเผชิญกับระบบป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึก ยังมีระบบหลอกล่อขีปนาวุธแบบลากจูงที่เสริมเข้ามาอีกชั้นหนึ่งขององค์การป้องกัน จากมุมมองทางยุทธศาสตร์ JF-17 Block III เป็นทางเลือกที่มีต้นทุนคุ้มค่า แต่ให้สมรรถนะระดับสูงเหมาะสำหรับประเทศที่มีงบประมาณจำกัดแต่ต้องการประสิทธิภาพที่ทันสมัย ถือเป็นเครื่องบินรบที่เติมเต็มช่องว่างระหว่างเครื่องบินรุ่นเก่ากับเครื่องบินเจเนอเรชันที่ 5 ได้อย่างลงตัว รุ่นปี 2025 ยังมีการปรับปรุงวัสดุโครงสร้าง โดยใช้วัสดุผสมสมัยใหม่ทำให้เครื่องบินมีน้ำหนักเบาขึ้น แข็งแรงขึ้นและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นระยะทางบินไกลขึ้น และลดต้นทุนการบำรุงรักษาด้วยการออกแบบแบบแยก ส่วนทำให้การอัปเกรดและซ่อมบำรุงในอนาคตทำได้ง่ายขึ้น ส่งผลให้ต้นทุนตลอดอายุการใช้งานลดลง นอกจากนี้ JF-17 Block III ยังถูกพัฒนาให้พร้อมสำหรับการส่งออก เหมาะสำหรับประเทศที่ต้องการปรับปรุงฝูงบิน โดยไม่ต้องพึ่งพาการจัดซื้อจากประเทศตะวันตก ซึ่งมักมีข้อจำกัดทางการเมืองด้วยความร่วมมือระหว่างโรงงานอากาศยานปากีสถานและบริษัทเฉิงดูแอร์คราฟต์ของจีนทำให้เครื่องบินลำนี้เริ่มได้รับความสนใจจากหลายประเทศในเอเชีย แอฟริกา และอเมริกาใต้ โดยรวมแล้ว JF-17 Thunder Block III คือผลงานแห่งความภาคภูมิใจขององค์การพัฒนาร่วมกันระหว่างปากีสถานและจีน แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ขององค์การสร้างกำลังทางอากาศที่เข้าถึงได้โดยไม่ลดทอนประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจป้องกันทางอากาศ การโจมตีด้วยความแม่นยำหรือการลาดตระเวนมันสามารถตอบสนองได้อย่างครอบคลุมในระดับแนวหน้า ถ้าคุณหลงใหลในเทคโนโลยีการบินแพลตฟอร์มทางทหารหรืออยากติดตามข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับการรีวิวอาวุธยุทโธปกรณ์ อย่าลืมกดติดตามช่อง Crown Gear เพื่อไม่พลาดข้อมูลและการวิเคราะห์เชิงลึกจากโลกแห่งเครื่องจักรล้ำสมัย ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในวิดีโอต่อไปของ Crown Gear